ก็ขึ้นไปนอนพักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลงมาตอนบ่าย
อย่างพอมาได้สูตรนี้เป็นไงบ้างลองอะไรใหม่
รู้สึกว่ามันดีมากเลยนะมีอันนึงที่ผมอยากลองที่เขาบอกว่าเป็น ต้มยำอเมริกาโน่แต่ว่ายังไม่ได้ชิมเลยครับเดี๋ยวว่าจะไปขอเขาชิม
ๆชิมยัง ต้มยำกุ้งด้วย
เป็นอะไรใหม่
อะไรใหม่
แล้วถ้าไม่กินกาแฟไงมือสั่นหรือว่าเพราะปกติกินกาแฟแล้วใจสั่นเรานี่ไม่ได้กินคือมือสั่นหรือใจสั่น
ๆมันเหมือนแบบ feel เหมือนออกจากบ้านแล้วลืมอะไรสักอย่าง เหมือนแบบลืม power bank อะไรเงี้ยมันจะแบบเหมือนแบบรู้สึกขาดอะไรไปสักอย่าง
ไปฝากซูส
ครับก็ฝาก ZUS Coffee ด้วยนะครับ วันนี้ถึงวันที่ 7 นะครับ ก็มีราคานะครับ 49 บาทสั่งทางแอป แล้วก็ สั่งได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกาแฟดีๆ specialty ที่ หาทานง่ายมากๆครับ แล้วก็ดีด้วย
เป็นไงกับโชว์เมื่อกี้ถึงกับใจสั่นถึงกับหอบเลย
ใจสั่นครับ เพราะว่าโหเต้นสองเพลงติดแล้วแบบไม่ได้ออกกำลังกายนานเลยกำลังคิดว่าต้องออกไปวิ่งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรออากาศให้มันดีขึ้นกว่านี้นิดนึง
ก็อย่างไรคนมองว่าผ่านปีมาก็คือบอกว่าก็พูดถึง TRINITY ตลอดเวลาว่านู่นจะต้องมี ปีนี้มันมีอะไรที่แบบ spoil ได้คิดว่าสามคนมาแน่
อ่า
มาแล้วล่ะยิ้มขนาดนี้
น่าจะ
ผมจะโดนเพื่อนๆว่าไหมเนี่ย
เอาแค่ spoil
ไม่พี่ว่ามีแน่เพราะว่าเรา
ก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะมีงานให้ได้เจอกันแน่นอน
เรารู้สึกว่า TRINITY คือไม่จมไม่หายไม่อะไรแม้จะอยู่คนละค่ายแต่ทุกคนเรียกร้องว่าต้องมาเจอกันทุกๆปีเหมือนงาน
ใช่ก็เป็นครอบครัวไปแล้วครับเป็นครอบครัวไปแล้ว เพราะว่าจริงๆก็มีการคุยอยู่ตลอดเวลาแบบเวลามีการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษากันตลอดครับ
อย่างโปรเจกต์ปีนี้ที่เราพูดได้ที่โดนไม่โดนไม่ด่า
ครับ ไม่มีเลยครับ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ว่าหมายถึงไม่มีที่พูดได้แล้วไม่โดน
อ๋อแต่มี
ใช่เพื่อนผมดุไงเพื่อนผมดุ
มีแต่พูดไม่ได้
แล้วถ้ามาถามว่าแนวเพลงหรือว่าเพลงที่มันจะโตขึ้นอย่างนี้ที่มันเป็นแบบไหน
อะไรนะครับ
แนวเพลงที่โตขึ้นสำหรับ TRINITY ที่โตขึ้นในปีนี้
อาจจะได้แบบพบเจอกันมากกว่าครับ เรื่องอื่นผมยังตอบไม่ได้ใช่
แล้วอย่างเราเตรียมตัวยังไง
ครับ
เตรียมตัวยังไงสำหรับ
ฟิตสุขภาพร่างกายให้พร้อมครับ เพราะว่าเทรนด์ปีนี้สุขภาพกำลังมา
ก็คาดหวังว่าพอรวมกันสามคนต้องเต้น
เฮ้ยต้องเต้นอยู่แล้วครับ
ไหวไหม
ไหว <laughs> ต้องไหวต้องไหวต้องไหว
แต่เมื่อกี้สองเพลงก็พิสูจน์แล้วว่า
ไม่พอเราอยู่สามคนน่ะ มันจะมีคนคอยแบบมันหารไงพี่
เฉลี่ยเหรอ
หารตลอดเลยเพราะนี่ feel เหมือนสามคนร้องเก้าเพลง
เพราะเราคุณเราต้องเป็น
<laughs> ใช่ผม
ใครพลังเยอะสุด
อะไรนะครับ
เช่
ปอร์เช่ครับ
แล้วใครที่ถ้าพูดตามหลักคือกินแรงเพื่อน
ผมกับแจ็คกี้ก็พอกันเลย
ทำไมคนนึงทำไมแจ็คกี้ยังไง
แจ็คกี้ก็เป็นแบบแฝดกับผมครับ ก็คือ จะแอบทอนๆด้วยกัน แล้วก็ปอร์เช่ก็จะแบบ ใส่เต็ม ใช่
ส่วนเติร์ดก็คือยืน
ปล่อยจอยครับ
เดิน ไม่ต้องอะไรเยอะหรอ
เนียน
อะไรนะครับ
เนียนเนียนไปกับเพื่อน
เนียนครับ
พอใช่รู้แล้วนะ
เขารู้อยู่แล้วเขารู้ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว เพราะว่ารู้จักกันมานานไง
อ๋อรู้ตั้งแต่มารวมกันสามคนแล้ว
ใช่ เขารู้ก่อนหน้านั้นอีกพี่
อ้าวก็ไม่มีหือไม่มีอือเลยเหรอ
ไม่เราเข้าใจกันเพราะว่าแบบอย่างบางท่อนมันที่แบบคนนี้หนักเราก็ค่อยๆผ่อนมาแบบ ทีละส่วนทีละส่วนแล้วประกอบกันก็สมบูรณ์พอดี
เออเราจะได้เห็นเมื่อไหร่
ครับ
อันนี้เราจะได้เห็นเมื่อไหร่
เอ่อ
ไตรมาสไหน1 2 3 4
ปีนี้แหละฮะ
ครึ่งหน้าครึ่งหลัง
ส่วนมากจะมาไตรมาส2ปลายๆ
ส่วนมากจะมาช่วงแบบ festive อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไม่ได้ปล่อยเพลงนะทุกคนอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับ
แต่เขาบอกว่า T-Pop ก็ขาด Trinity ไม่ได้รู้สึกไงว่าเราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นแรกๆเลยนะ
ตอนนี้เป็น รุ่นพี่ครับ
เออเหมือนมาก่อนการทุกคนแล้วอ่ะ
ใช่
ดีใจไหมที่รู้สึกว่าเวลาพูด T-Pop ก็จะมี Trinity อยู่
ก็ดีใจครับแต่จริงๆผมอยากเป็นเพื่อนๆกับเพื่อนๆ T-Pop ทุกคนมากกว่าไม่อยากเป็นพี่ใหญ่เลย
เอาเป็นเพื่อนกับใครบ้าง ATLAS เหรอหรือว่า
อ๋อ ATLAS ก็เป็นเพื่อนครับใช่ผมเป็นเพื่อนจูเนียร์ ATLAS เรียนมาด้วยกัน
อ๋อแต่แค่เรามาก่อนเขา
ใช่ ใช่เรามาใกล้ๆกันแหละ
เออไม่ยอมแก่เลยอะ
ผมไม่ยอมแก่แน่นอนพี่
เออ
ถึงแม้ผมจะเดบิวต์มา10 กว่าปีแล้วก็ตาม
ใช่เพราะว่าเพลงเมื่อกี้ก็7 ปี
ใช่ครับเพลงเมื่อกี้10 ปีพอดีครับ
ATLAS เขาเพิ่งจะ5 ปี
ใช่แต่ตอนนั้นมันผมยังเป็นไม่ได้อยู่ในวงไงพี่
เป็นศิลปินเฉย
เป็นศิลปินเฉย
โอเคครับฝากครับ
ๆครับก็ยังไงก็ฝากผลงานของผมด้วยครับเติร์ด ลภัสเดี๋ยวปีนี้น่าจะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกคนได้ดูแน่นอนน่าจะ ได้เห็นกัน ภายในครึ่งปีแรกแหละครับ น่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะเซอร์ไพรส์กัน ก็ฝากด้วยครับ
ครับขอบคุณครับเตอร์อำลา
นะครับ
ๆพี่เตอร์มอง
<laughs>